มีลูกค้า เชื่อมกับใบจอง แล้วใบจองก็กับของ จำสามดีกว่าไหมคะ
เรื่องที่ไปไหนคืน เวลา <coughs> เวลาเข้าพัก คุณบอกว่าคุณมีเข้าพักเนี่ยมี table ที่บอกว่าใครเข้าพักมันไหนเนี่ย สัมพันธ์กับห้องพักว่าห้องไหนเข้าห้องไหนใช่ไหมฮะ เด็กแล้วไม่เก็บว่าว่าลูกค้าคนไหนเข้าเหรอครับ ไม่ต้องโยงกับลูกค้าเหรอครับ
ลูกค้า
หรือว่าโยงผ่านใบจอง
ก็โยงผ่านใบจองมา แล้ว โยงผ่านใบจองมา
แต่เราก็ไม่รู้อยู่ดีว่า ถ้าโยงผ่านใบจอง เราก็ไม่รู้อีกว่า คนที่เข้าพักลูกค้าคนนั้นชื่ออะไรเวลาดึงมันต้องไปโยงลูกค้าด้วยนะ ทั้งเข้าทั้งออกเลย
ก็ในในใบจองมันจะมีชื่อลูกค้า
อ่ะเข้าใจฮะ มันเหมือนกับ มันเหมือนกับใบสั่งซื้อกับใบรับสินค้า มันก็ต้องไปโยงกับลูกค้าทั้งคู่ เพราะมันต้องไปดึงข้อมูลลูกค้ามาใช่ไหม อืม อ๋อแล้ว attribute ก็มีแค่นี้เองเหรอครับ
อาจารย์ก็ไม่เขียนแค่ค่ะ
อ๋อ เพราะมันเยอะไปเขาดูแล้วตาลายมั้ง
แล้ว มันมีอยู่ที่หน้า ออกมาถึงอาจารย์เลย
โอเคไม่ไม่ไรไม่ไรเข้าใจละ โอเค คืนห้องใบเสร็จ
อันนี้จะเป็นลูกค้าแบบสังเกตว่าจะเชื่อมแบบนี้คือมันนี่
แล้วคืนห้องต้องโยงกับห้องพักไหม
โยงกับห้องพักเพราะว่าห้องพักจะมี จะมีรหัสของห้องพัก
อืม อ่ะ โอเค